ใหญ่มานี่เลย โดนติดอะไรวะเนี่ยโอ้หลุดเหรอ โอ้เมื่อกี้ไปนู่นตัวนึงตัวใหญ่มากเลย
ออกมาใช่ไหม
เออมันออกมามันอยู่ใต้ลึกมากเลยนะ
มาไม่เห็น
เห็นเป็นเงาเงาฝ่ามือเลย
มาดำเลยเหรอ
ขาวเลยเฮ้ยตัวดีว่ะ <laughs> ใหญ่นะ